กิจของโทนี่เตียวในพื้นที่จังหวัดสงขลาทำให้ช่วงหนึ่งหรือ Entertainment Complex หากร่างพระราช
ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จักคนชื่อโทนี่เตียว เตียววุยฮวด ชื่อเล่นชื่อเสี่ยวจาง สถานการเมืองสะเทือนนักการเมืองทางภาคใต้เพราะว่า
เดชอิดเปิดเกมรุกอย่าลืมระวังหลังแผลเพียบไม่แพ้กันคือเรื่องการมีสายสัมพันธ์กับนายเตียววุยฮวดหรือโทนี่เตียว
ตามที่มีสื่อมวลชนอาวุโสคนหนึ่งครับชื่อนายสนธิลิ้มทองกุล ซึ่งวิพากษ์วิจารณ์ผมเนี่ยเสียหายหายมาก วิจารณ์มาหลายปีแล้วครับ แล้วหลายเรื่องหลายครั้ง ถ้าผมไม่อธิบาย ก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมาก เริ่มเคลือบแคลงสงสัย ว่าเอ๊ะเป็นจริงตามสนธิพูดหรือไม่ แล้วสำหรับเพื่อนผมทุกคนรู้จักผมก็เชื่อ 100% ว่าไม่จริงแต่เขาเตือนผมว่า ถ้าเราไม่ชี้แจงไม่ทำอะไรเลยเนี่ย คนที่เป็นกลางๆจะเริ่มฟังคุณสนธิและไปเชื่อตาม ผลที่ตามมาหนึ่งผมเสียหายสองพี่น้องชาวสงขลาที่เลือกผมเสียหาย สามครม.หรือรัฐบาลที่มีชื่อผมอยู่ในครม.ด้วยจะเสียหาย เพราะฉะนั้น ผมจำเป็นต้อง ชี้แจงแต่ สำหรับคุณสนธิคุณพูดเสมอว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้น ถ้าผมพูดจริงแปลว่าคุณพูดเท็จ ถ้าผมพูดเท็จแสดงว่าคุณพูดจริง แล้วใครล่ะครับจะพิพากษาว่าใครจริงใครเท็จผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน ผมไม่ ปิดโอกาสให้คุณสนธิ วันก่อนวันที่15 สิงหาคมนี้ ถ้าคุณสนธิ ออกข่าวชี้แจงเรื่องจริงที่ผมพูด ผมเคลียร์แสดงว่าผมไม่ต้องดำเนินคดีกับคุณสนธิลิ้มทองกุล แต่ถ้าหลัง15นี้ ไม่พูดไม่อธิบายมาจากปากคุณสนธิ แน่นอน คุณสนธิต้องเดินทางมาพบกับผม ที่ศาล อย่างแน่นอนแล้วอยากบอกคุณสนธิว่าที่คุณเจอมาแล้วคุณทำร้ายคนนู้นคนนี้มาแล้ว หลายคนกลัวคุณ ฟ้องแล้วก็มาถอน คดีออก ถอนแจ้งความออกแต่สำหรับผม ผมบอกกับคุณตรงๆว่า สิ่งที่คุณเจอมาผมนี่แหละจริงที่สุดแล้ว แล้วผมยังไม่มีวันยอมให้คุณอีกแล้ว เพราะคุณรังแกผม คุณทำลายผม หลังจากนี้ผมเชื่อว่าคุณก็ไปทำลายคนอื่นต่อไป เพราะไม่ค่อยมีใครมาสู้กับคุณ อยากฝากเรื่องครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องอธิบาย เป็นประเด็นประเด็นเพราะว่า คุณโจมตีผมเนี่ย หลายประเด็นมากเริ่มประเด็นที่หนึ่ง เรื่องพรรคประชาธิปัตย์ เขา คุณพูดว่าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อผมเข้ามาอยู่ในพรรคเนี่ย หายนะจะมาถึงพรรคประชาธิปัตย์แน่นอน พูดให้คนทั่วไปเข้าใจว่าผมเป็นคนไม่ดี ผมเป็นคนชั่ว ผมขออนุญาตอธิบายต่อพี่น้องประชาชนนะครับว่า เส้นทางสู่ประชาธิปัตย์ของผมนั้น เนื่องจากสสเขตเลือกตั้งที่ 5 ของจังหวัดสงขลาสสเดิมของพรรคประชาธิปัตย์ คือคุณประพรเอกอุรุ ท่านได้เสียชีวิตลงพี่น้องประชาชนในเขต 5 เนี่ยซึ่งเป็นบ้านผม ได้มาหาผม บอกว่าอยากให้ลงสสแทนคุณประพร อยากให้ลงในพรรคประชาธิปัตย์ ผมวันนั้นบอกตามตรงว่าไม่มั่นใจ ว่าจะได้ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ เพราะมีผู้เสนอตัว4 คน คือผมเดชอิศขาวทอง 2 สรรเพชรบุญญามณีลูกชายท่านนิพนธ์บุญญามณี 3 คุณอธิชิตทิพมณีซึ่งเป็นลูกชายของอดีตสสสงบทิพมณีและอีกคนหนึ่งคุณปรีชาสุขเกษม ซึ่งเป็นลูกน้องผลของการทำโพลวันนั้นนะครับซึ่งประธานในการทำโพลคือท่านนิพิษอินทรสมบัติซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรครับผิดชอบภาคใต้ ผลโพลผมได้เกิน 80% ทั้ง3ท่าน ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เลยประกาศ ว่าผมคือผู้สมัครสสประชาธิปัตย์เขต 5 สงขลา และมีการเลือกตั้ง ในปี 62 ครับ ก็เรียนต่อพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ว่า ผมไม่เคยรับเงินพรรคแม้แต่บาทเดียวในการ หาเสียง ผมไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ ได้3 ปี พอใกล้จะเข้าสู่ปีที่4เนี่ย ท่านนิพิษ อินทรสมบัติได้ลาออกจากการเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่รับผิดชอบภาคใต้ ผมก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าแข่งขัน ผลคะแนน ปรากฏว่าผมชนะขาดลอยซึ่งวันนั้นถ้าทุกคนติดตามมีการลงคะแนนกันครับ มีบัตรมีหีบใส่คะแนนมีสสอดีตสสอดีตรัฐมนตรีสาขาพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเรียกว่าที่ประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ เลือกผมมาเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รับผิดชอบภาคใต้ คราวนี้มาปี 66 มีการเลือกตั้งทั่วไป อีกครั้งหนึ่ง ผมเป็นแม่ทัพภาคใต้ ปรากฏว่า นำสสเข้าในส่วนของภาคใต้ ได้เป็นสส17ที่นั่ง หลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้ง กรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ชุดใหม่ ผมก็ได้รับการเสนอชื่อ ให้ไปเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ก็มีการไปลงคะแนนกันอีกครับ ทุกคนที่ประชุมใหญ่ไปลงคะแนนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดผมได้คะแนนเกิน 88% ให้มาทำหน้าที่ เป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ แล้วมาวันนี้คุณสนธิบอกว่าต้องสูญพันธุ์ คุณสนธิบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์หายนะ ผมคงไม่พูดว่าคุณสนธิพูดเท็จหรือพูดผิด เพราะผมเชื่อว่าไม่มีใครทายอนาคตกันได้ ไม่รู้พรุ่งนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ อีก2 ปีจะมีการเลือกตั้งไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ประชาธิปัตย์อาจจะสูญพันธุ์ก็ได้ ประชาธิปัตย์อาจจะได้เกิน50ที่นั่งก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่ามานั่งทายกันเลยครับ ว่าใครผิดใครถูก ผมว่าคอยดูกันแล้วกัน แต่ที่แน่ๆณวันนี้ ผมยืนยันว่าผมยังอยู่ประชาธิปัตย์ต่อ ไม่ย้ายพรรคตามที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อผมประกาศว่าอยู่พรรคประชาธิปัตย์ต่อแน่นอนวันนี้ครับ ผมได้รับการติดต่อจากสสปัจจุบันนะครับที่อยู่พรรคอื่น ว่ารอบหน้าจะขอ มาลงสมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์ ไม่รวม คนรุ่นใหม่คนเก่ง คนที่จบมาจากต่างประเทศและในประเทศอีกจำนวนมาก วันนี้ตั้งแต่ผมเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์จนมาถึงวันนี้ มีผู้มาสมัครเกือบ 30,000 คนแล้ว ผมมั่นใจว่าผมได้มากกว่าเดิม อันนี้พี่น้องประชาชน ค่อยติดตามครับเพราะสุดท้ายแล้วต้องมีคำตอบส่วนประเด็นที่2ครับ โจมตีผมเกี่ยวกับเรื่อง DSI เรื่องปปช.จะชี้มูลผมเรื่องคดีน้ำมันเถื่อน ผมขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า เรื่องนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อ15 ปีที่แล้วครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นผู้ต้องหา ทั้งที่จริงๆก็ไม่ได้เป็นนะครับ ผมก็ไปสืบเสาะหาข้อเท็จจริง ว่ามันมีข่าวเช่นนี้ได้อย่างไร ไปทั้ง DSI ไปทั้งปปช.ก็ปรากฏว่า DSI บอกว่า เมื่อ15 ปีที่แล้ว มีเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่ง ไปเรียกรับผลประโยชน์ จากคดีน้ำมันเถื่อน ซึ่งวันนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐคนนี้ได้โดนลงโทษโดนคำพิพากษาไปแล้ว แต่ปรากฏว่า ชื่อผมเนี่ยอยู่ในกลุ่มไลน์ของผู้ต้องหาคนนี้ครับ ซึ่งมีทั้งหมด 28 คน ทราบมาว่ามีทั้งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลมีทั้งอัยการมีทั้งข้าราชการ ซึ่งอยู่ในกลุ่มไลน์ ทางดีเอสไอก็บอกว่า เมื่อปิดคดีแล้วเนี่ยก็ส่งรายชื่อนี้ไปให้ปปช.เผื่อว่าปปช.เนี่ย จะตรวจสอบ ผู้มีรายชื่ออีก 28 คนนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็ได้ทำหนังสือไป2 ครั้งแล้วไปถึงปปช.ว่าให้รีบ ติดต่อผมเพื่อไปให้คำให้การ เพราะผมอยากให้คดีมันจบเร็วๆ จนปปช.เนี่ยถามว่า มีแต่คนอยากดึงเวลาให้หมดอายุความ มีผมคนเดียวที่ไปเร่งให้ปปช.รีบสอบสวนผม ผมก็ไปที่สภาให้สภาก็ทำหนังสือทวงไปด้วย ผมก็ไปที่ครม.ให้ครม.ทำหนังสือเตือนไปที่ปปช.ว่า ไม่ควรค้างคดีผมไว้อย่างนี้ ต้องรีบสอบสวน แล้วสรุปสำนวนให้ผมด่วน ถ้าผมผิดก็พิพากษาได้เลย ถ้าผมไม่ผิดต้องเอาชื่อผมออก นี่คือความจริงครับ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การค้าน้ำมันเถื่อนหรือการเรียกรับผลประโยชน์ โดยเจ้าหน้าที่รัฐเลยเมื่อปีนั้นนะครับผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าที่ของรัฐ ผมแค่เป็นประชาชนคนธรรมดาไม่ได้เป็นนักการเมืองด้วย ผมไปมีชื่ออยู่ในปปช.ได้อย่างไร ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วย ช่วยตามปปช.ให้ผมด้วย ว่ารีบคดีของผมให้เร็วที่สุด ผมไม่อยากเป็นจำเลยต่อสังคม ผมเป็นคนสงขลาผมต้องรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของความเป็นคนสงขลา ผมเป็นผู้แทนราษฎร เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยผมไม่อยากให้พี่น้องชาวไทยต้องมาเสียหายเพราะผม เป็นคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในครม.ผมไม่อยากให้รัฐบาลเสียหาย เพราะฉะนั้นปปช.ต้องเร่งให้ผมด้วย
ประการต่อมาครับ
เรื่องว่าผมเนี่ยไปปลอมลายเซ็น ผมเนี่ยเป็นรองประธานกรรมาธิการ ฟอกเงิน ก็มีอยู่วันหนึ่งเขาสงสัยว่าผมไม่เข้าประชุม ผมมีลายเซ็นเขาก็สงสัยต่อไปว่าน่าจะเป็นลายเซ็นปลอม มีการร้องเรียนผมไปที่ปปช. ปปช.ทำหนังสือมาถึงผมในฐานะผมเป็นพยานนะครับ ว่ามีเจ้าหน้าที่มีประธานกรรมาธิการปปง.มีใครคนไม่รู้ เขาบอกว่า เขาสงสัยคน3คนเนี่ยน่าจะร่วมกระบวนการกันในการเซ็นชื่อและเบิกเงินแล้วไปแบ่งกัน ประชุม ประธานกรรมาธิการก็รับรองว่าผมเข้าประชุม เจ้าหน้าที่ก็รับรองว่าผมเข้าประชุม ที่สำคัญครับคณะกรรมาธิการเนี่ย ก็รับรองรายงานการประชุมว่ามีใครเข้าประชุมมีใครไม่เข้าประชุม ผมก็ได้ชี้แจงไปที่ปปช.เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องอย่างนี้ไม่ควรเอามาทำร้ายผมเรื่องว่าผมเนี่ยพูดลอยๆขึ้นมาว่าผมไปดูงานต่างประเทศ ในช่วงที่ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผม ได้ไปประชุมที่กรุงเจนีวาเรื่อง WHO ผมไปกำชับข้าราชการทุกคนว่า ผมคนเดียวนะครับ แม้แต่บาทเดียวเนี่ยอย่าออกให้ภรรยาผมเพราะภรรยาผมเนี่ยอยากไปเยี่ยมลูกด้วยลูกชายผมเรียนอยู่ที่อังกฤษ แล้วลูกชายบินจากอังกฤษ มาพบผมที่กรุงเจนีวาเขาบอกว่า เงินค่าใช้จ่ายทั้งหมด ห้ามแตะของหลวงแม้แต่บาทเดียว นี่หลักฐานชัดเจนสามารถไปค้นหาที่กระทรวงสาธารณสุขได้เลยแต่พูดกำกวมให้ผมให้ครอบครัวผมเสียหาย เรื่องต่อมาครับธุรกิจมาเลเซีย
เรื่อง
เตียววิววดหรือเสี่ยวจางครับ จริงๆได้อธิบายไปแล้วเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว เอามาพูดอีกผมขออนุญาตอธิบายว่า มีนักธุรกิจจำนวนมากมาลงทุนบริเวณด่านนอก ด่านชายแดน สะเดานะครับหรือด่านจังหลวนที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา เสี่ยวจางก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง มาลงทุนเป็นพันล้านนะครับ มาสร้างโรงแรมมาสร้าง entertainment มาสร้างร้านอาหาร แล้วมีคนไทยในอำเภอสะเดาเนี่ยในจำนวน 100% มีคนไทยไปทำงานอยู่อย่างน้อยก็ 90% มีทั้งแม่ทัพภาค 4ทุกท่านไปต้อนรับไปอำนวยความสะดวก มีผู้ว่าราชการจังหวัดทุกคนที่มาเป็นผู้ว่าสงขลาไปดูแล ช่วยอำนวยความสะดวก นายอำเภอ สะเดาผู้กำกับหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรสะเดาทุกคน ไปดูแล มีอยู่ช่วงหนึ่ง มีการใส่ร้ายป้ายสีว่าเขาน่าจะค้ายา ก็ไปยึดทรัพย์เขา ไปอายัดทรัพย์เขา สุดท้ายครับ เขาไม่เคยมีคดี เขาไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด สุดท้ายต้อง เอาเงินที่อายัดคืนให้เขาหมด แล้วผู้บัญชาการภาค 9วันนั้นนะครับคือพลตำรวจโทสาครทองมณี ก็ได้ทำหนังสือยืนยัน ว่าคนคนนี้ไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยแต่คุณสนธิพยายามพูดว่าเขาค้ายาเสพติด ผมถามด้วยว่า คนที่มาจากต่างประเทศมามีความผิดในประเทศไทย ออกไปจากประเทศไทยได้ไหม ไม่ได้ครับ ต้องรับผิดรับโทษในประเทศไทยให้จบก่อนถึงจะออกจากประเทศไทยได้ แต่วันนี้เนี่ย คุณเสี่ยวจางหรือเตียววิวดไม่มีความผิดใดๆเลย แต่ผลกระทบจากการที่เรากระทำกับเขาเนี่ย วันนี้นักธุรกิจแถวชายแดนหนีกลับหมดครับ ไม่มีใครมากล้าลงทุนอีกเลย วันนี้แถวชายแดน ที่ด่านสะเดาแทบจะเป็นเมืองร้างอยู่แล้วครับ วันนี้คุณมาเผาบ้านนี้เมืองนี้ยังไม่พอมาอีกประการหนึ่งว่าญาติผมเนี่ยถูกจับยาไอที่นครศรีธรรมราช ก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงนะครับว่า ผมนี่รังเกียจ คนที่ค้ายาเสพติดอย่างยิ่ง ในบ้านผมหลังนี้ครับ ผมจะประกาศชัดว่าพ่อค้ายาเสพติด หรือผู้ที่สมคบค้ายาเสพติดห้ามเหยียบมาบ้านผมเลย คนในเขตเลือกตั้งคนทั้งจังหวัดสงขลาทราบดี ตำรวจทุกโรงพักทราบดี ผมเนี่ยมีกองทุน ผมมีมูลนิธิ ทั้งวรวิทย์ขาวทองทั้งเดชอิศขาวทอง มาเยียวยาเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เด็ก ถูกทอดทิ้งไว้จำนวนมาก บางคนพ่อแม่ค้ายาเสพติดโดนจับติดคุกหมด บางคนพ่อแม่ติดยาเสพติด ทิ้งลูกไว้ไม่ได้ไปโรงเรียนบางคนพ่อแม่เกิดอุบัติเหตุรถชนตาย ทิ้งลูกไว้ บางคนพ่อแม่ตายฝากลูกไว้กับปู่ย่า ปู่ย่าจูงไปโรงเรียนทุกวันพอปู่ย่าแก่มากขึ้น ไม่สามารถไปส่งหลานไปโรงเรียนได้ ต้องออกจากโรงเรียน พันมูลนิธิผมเนี่ยปีหนึ่งอย่างน้อย400-500 คน ต้องไปเก็บตกเด็กเหล่านี้ครับ เอามาให้เรียนหนังสือ ให้อาหารให้ทุน แล้วทุกสัปดาห์ ถ้าทีมงานผมไปพบที่ไหนเด็กที่ตกหล่นอยู่ตรงนี้เอามาหมดครับ ผมใช้ชื่อโครงการว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะฉะนั้นผมจะรังเกียจพ่อค้ายาเสพติด เพราะนี่คือการทำลายสังคม เป็นการทำลายประเทศชาติ แต่คุณมาพูดลอยๆอย่างนี้ว่าญาติผมไปค้ายา ถามว่าคนที่พูดอย่างนี้ มันเหมือนประหารชีวิตคนบริสุทธิ์ คุณก็ บาปกรรมเท่าๆกับคนที่ค้ายาเสพติดนะครับ พวกค้ายาเสพติดมันเลวและยำอยู่แล้ว แต่คนมาพูดให้คนที่ไม่ค้ายาให้คนเข้าใจว่าค้ายาผมว่าคนพูดทั้งเลวทั้งระยำ ควรที่จะได้รับการลงโทษอย่างรุนแรงด้วย ศาลต้องพิพากษาเพราะความจริงมีหนึ่งเดียวตามที่คุณสนธิพูด มีสองทางเลือกไม่ผมชั่วก็คุณสนธิลิ้มทองกุลชั่วขอบคุณครับ